สวัสดีครับ คุยดวงกับซุปเอ็กคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่อง ทายความรักจากเลข Lucky Number นะครับ ท่านใดที่เปิดมาเจอคลิปนี้ก่อน แล้วยังไม่ได้ทำการเลือก หมายเลข Lucky Number ด้านความรักรบกวนออกจากคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ไปยังคลิปก่อนหน้านี้ ซึ่งผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่าง ก่อนอื่นผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟังนะครับ คำเตือนครั้งสุดท้ายครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้ทำการเลือก เลข Lucky Number ด้านความรัก รบกวนออกจากคลิปนี้ไปก่อนนะครับ ผมจะให้ระยะเวลา 5 4 3 2 1 ครับ หาก Lucky Number ด้านความรักของคุณคือหมายเลข 8 ความรักของคุณจะเป็นเช่นไรครับ ครับใบแรกคือพระเทวฤาษี ใบที่สองคือพระพิฆเนศ ใบที่สามคือพระพิฆเนศทรงหนู ใบที่สี่คือเทพพระจันทร์ครับ ความรักของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่าครับ มาแต่พบความผิดหวังเจ็บช้ำในเรื่องของความรักแบบปางตายไม่น้อยกว่าหนึ่งครั้ง เพราะเวลาที่คุณตกหลุมรักใครสักคน คุณจะลุ่มหลงและทุ่มเททั้งกายและใจให้กับคนรักอย่างไม่ลืมหูลืมตา กว่าจะรู้สึกตัวว่าถูกทรยศหักหลัง ชีวิตก็แทบจะพังทลาย และไม่เหลืออะไรไว้ให้ยึดได้เลย ซึ่งอาจจะทำให้ประชดประชันความรักด้วยการปล่อยตัวปล่อยใจ ให้ไปตามยถากรรม รวมถึงอาจทำร้ายร่างกายตนเอง หรือไม่สนใจใยดีกับอนาคต และความเจริญก้าวหน้าของตนเอง จนทำให้คุณไม่สามารถรักใครหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่กับใครได้อีกเลยในชีวิต เกณฑ์ความรักของคุณเป็นเรื่องที่คาดเดาได้ยาก เพราะมีความรักซ่อนเร้นไม่เปิดเผย มีการกินอยู่กันก่อนแต่ง หรือมีอุปสรรคปัญหามากมายในการครองคู่อยู่ตลอดเวลา ระวังเรื่องการหย่าร้าง ตกพุ่มไม้ การถูกทำร้าย ทั้งร่างกายและจิตใจจากคนรัก พระเทวฤาษีบ่งบอกภาวะความรักของคุณว่า มักจะถูกกดดัน หรือมีความรักแบบคลุมถุงชน หรือแต่งงานอยู่กินกันด้วยหน้าที่การงานหรือความเหมาะสม ทำให้ไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตสมรส เพราะมีทัศนคติที่ขัดแย้งกับคู่ครองตลอดเวลา มีโอกาสหย่าร้างสูงมาก ชีวิตรักอาจต้องแต่งงานหลายครั้ง หรือมีโอกาสตกพุ่มไม้สูงมาก มีโอกาสเป็นโสดหรือไร้คู่อยู่โดดเดี่ยวเดียวดายไปจนตายก็มี ดังนั้นดวงความรักถือว่าไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควร พระพิฆเนศ ด้านความรัก จิตใจ โลเลอ่อนไหวไม่มั่นคง รักง่ายหน่ายเร็ว เป็นคนไม่มั่นคงในเรื่องของความรักเป็นอย่างยิ่ง ปรารถนาแต่สิ่งที่สวยงามและสมบูรณ์เหมาะสมกับตนเองให้มากที่สุด หรือเลือกมากจนเกินไป จนทำให้ตัดสินใจไม่ได้กับเรื่องคู่ครองและการสมรส เนื่องจากเป็นคนที่เข้าใจยากเดาใจลำบาก การใช้ชีวิตคู่หรือการมีแฟนจึงเป็นเรื่องที่ต้องปรับความเข้าใจกันอย่างมากถึงมากที่สุด ส่วนใหญ่จะคบหาดูใจกันแบบเพื่อนมากกว่า บางครั้งความรักดูอ่อนหวานและเอาใจใส่คนรักดี แต่บางทีก็สนใจกับการงานและเรื่องอื่นๆมากกว่าความรัก ทำให้ต้องคิดหนักสำหรับคนที่ต้องการอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ความรักและเกณฑ์การแต่งงานที่ดีควรแต่งงานประมาณอายุ 35-40 จึงจะดีที่สุด พระพิฆเนศทรงหนู เมื่อมีความรักก็จะทุ่มเทกายใจให้คนรักมากจนลุ่มหลง ชอบแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ หากได้ตกลงปรงใจด้วยแล้ว จะมีการปรนนิบัติดูแลกันเป็นอย่างดี แต่ถ้าเบื่อหรือเกลียดกันเมื่อไหร่ ก็จะแสดงให้รู้เห็นอย่างโจ่งแจ้งเช่นกัน เข้าทำนองเวลาดีดีใจหาย เวลาเกลียดเกลียดจนตาย ทั้งนี้ชอบคู่ครองที่มีความเป็นกันเองไม่ถือตัว ซื่อสัตย์และให้เกียรติซึ่งกันและกัน เทพจันทร์ บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีมนุษยสัมพันธ์ดี ทำให้คนเข้ามาจีบ หรือชอบพอมากมาย ดวงเป็นคนเจ้าชู้ มากคู่ครอง รักง่าย แต่นายเร็ว บทจะตกหลุมรักใคร ก็มักจะไม่มีเหตุผล เป็นคนที่รักใครมักจะทุ่มเทใจให้หมด ทำให้ผิดหวังเรื่องของความรักอยู่เสมอ เนื่องจากเป็นคนที่อ่อนไหว จิตใจดี ขี้สงสาร ใจอ่อน เชื่อคนง่าย จึงมักถูกหลอกลวง และเสียใจกับความรักเสมอๆ ควรรู้จักการใช้เวลาเพื่อศึกษา หรือรอให้มั่นใจก่อนที่จะตัดสินใจเรื่องคู่ครองและความรัก ด้วยความสุขุมรอบคอบ อย่าไว้ใจ หรือมีความรักเพราะความอ่อนไหว ใจอ่อน และใช้อารมณ์ตนเองเป็นใหญ่ จนเป็นเหตุให้ทำให้เสียใจในภายหลัง คู่ครองที่เหมาะสมจะต้องเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสามารถ ให้ความรัก ความอบอุ่น ความเข้าใจ และสามารถเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้คำแนะนำปรึกษาได้ ทุกเรื่องในชีวิต เป็นอย่างไรบ้างครับ ความรักของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า เช่นเคยนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคอมเมนต์อะไรที่จะเสนอแนะ เชิญด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ การทายความรักจากเลข Lucky Number หมายเลข 8 จบเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ